โน 1 ปี 2019
ปี 2020 เกลือเฉย ดีไซน์สุดล้ำเมื่อ 50 ปีที่แล้ว รถสเกล 1:64 แต่คันนี้ 1:56 ก็มันย่อได้เท่านี้เนาะ มาพร้อม Moving Part ประตูเปิดปิดเสมือนจริง แต่ไม่มีกระจกเสมือนหลอก
โช้คอัพประทับใจ สะสมไปซับจาง
ทั้งหมดนี้ใน Toyota Celica GT Coupe ลืมบทเอาใหม่ ทั้งหมดนี้มีใน Toyota Celica GT Coupe ก็โดยประวัติคร่าวๆของรถคันนี้นะครับผม Toyota Celica GT Coupe ของเราเนี่ยตัวสุดหล่อเนี่ยนะครับเป็นโน 1 ของปี 2019 ที่มาเจเรตปล่อยออกมานะฮะตอนนั้นก็เป็นที่ฮือฮากันมากแล้วก็ตามหากันมาก แต่พอผ่านพ้นไปก็แน่นอนครับก็กลายเป็นรถเกลืออีกคันหนึ่งแต่ว่าสวยก็ยังคงความสวยแล้วก็คงความคลาสสิกนะเห็นไหม สวยไหม นะครับก็โดยประวัติคร่าวๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็น จัดแสดงเป็นตัวเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ของโตเกียวมอเตอร์โชว์นะฮะปี 1970 เดือนตุลาคม ก็ในการทำการตลาดนั้นน่ะตัวของรถคันนี้เนี่ยมาเพื่อที่จะนำมาสู้กับ Ford Mustang นะครับผม ของตลาดรถซีดาน 2 ประตูนะครับเป็นรถซีดาน 2 ประตู แล้วก็เป็นต้นแบบทั้ง2คันเนี่ยและทั้ง2คันเนี่ยก็เป็นต้นแบบของ รถ ที่พัฒนาเป็นซุปเปอร์คาร์ในอนาคต นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของรายการคันนี้พี่รัก อันนี้เป็น EP แรกนะโน 1 เลยนี่คันนี้นะฮะ ส่วน EP อ่ะเป็นรายต่อไปติดตามชมกันได้ครับ บาย